ผมก็มีประสบการณ์คล้ายๆกันด้วยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแต่งเพลงได้นะอะไรเงี้ยก็เลยแบบจับมาเขียนเป็นเพลงเลยใช่ครับ ผมเข้าใจคุณดีครับ สวัสดี you two play นะครับผมผมปั้น Humble P จากค่าย Hype Train ครับผม จริงๆผมทำเพลงมาประมาณน่าจะเข้าปีที่หกแล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าผมก็ทำเพลงมาเรื่อยๆในฐานะศิลปินอิสระแต่ว่าเหมือนมันมีช่วงหนึ่งประมาณ สองสาม ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับที่ผมปล่อยปล่อยเพลงหนึ่งชื่อว่า Five Star อะไรเงี้ยครับแล้วช่วงนั้นผมก็คุยกับพี่เบนบีซี่พอดีแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนพี่เบนบีซี่ก็ชวนเข้ามานั่งเล่นที่ค่าย Hype Train นะครับแล้วก็ก็คุยกันแล้วสุดท้ายก็ผมก็ตกลงมาอยู่กับค่าย Hype Train ใช่ครับ ครับผมผมเพิ่งปล่อย อี พี ล่าสุดไปนะครับ อี พี ชื่อว่า You Are Her นะครับผม อี พี นี้คอนเซปต์มันเป็นประมาณว่า You Are Her แปลตรงตัวก็คือคุณนั่นแหละคือเธอคนนั้นเธอคนนั้นก็คือเธอที่ผมพูดในเพลงครับก็คือเหมือนกับว่าคอนเซปต์คือการที่ผมใช้คำว่าเธอแทนคนฟังทุกคนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้มีส่วนร่วมกับ อี พี ในทุกสถานการณ์ในทุกเนื้อเพลงที่ผมเขียนใช่ครับ อยากจะบอกกับเฮอทุกคนไหมผม น่าจะบอกว่า ผมเข้าใจคุณดีครับใช่ครับ ครับผมสไตล์ดนตรีที่เป็นผมผมว่าถ้าเกิดเจาะพูดเฉพาะถึง อี พี นี้ก็แน่นอนมันจะเป็น Pop อาร์ แอนด์ บี บวกกับ Hip Hop นิดหน่อยนะครับแต่ว่า เหมือนทางคอร์ดมันก็จะเป็น อาร์ แอนด์ บี ในยุคประมาณ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ อะไรประมาณนั้นใช่ครับ มีมิวสิกวิดีโอที่ปล่อยไปอันแรกก็คือฆาตกรใช่ไหมครับฆาตกรก็อันนี้ครับเหมือนกับว่าถ้าเกิดได้ฟังเพลงกันอะไรอย่างนี้ก็จะก็จะรู้ว่าฆาตกรที่ผมพูดถึงอะไรเงี้ยก็ต้องก็เหมือนเป็นคนที่ไม่ดีในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในมิวสิกวิดีโอเราก็เล่าอย่างนั้นเช่นกันแต่ว่าแค่ว่าคนที่เป็นคนไม่ดีอ่ะถ้าดูมิวสิกวิดีโอก็คืออีกคนก็จะเป็นผมเหมือนกันก็เท่ากับว่าผมไปจัดการผมซึ่งมันก็เออเอ่อถ้าเกิดแปล ความหมายให้ก็คือผมเหมือนไป ไปจัดการตัวเองในอดีตที่เคยแบบทำนิสัยไม่ดีไว้หรืออะไรเงี้ยครับใช่เพลงรักมัธยมจริงๆมันเป็นเพลงที่แต่งก่อนฆาตกรด้วยก็คือจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นถ้าให้พูดก็คือเป็นเพลงก่อนหน้าเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าของฆาตกรอะไรเงี้ยครับในช่วงมัธยมที่โอเคนั่นคือช่วงแรกนะนั่นคือเรา puppy love มันกำลังจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นแล้วก็คือต่อไปที่ฆาตกรอะไรประมาณนั้นเพราะว่า เอ็ม วี ก็ใช้นางเอกคนเดียวกันด้วยครับแล้วก็ถ่ายวันเดียวกันด้วยเลยคือจริงๆ อี พี เนี้ยครับมันเกิดมาจากการที่ผมแบบช่วงนั้นอยู่กับเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วเพื่อนก็บ่นอะไรไปเรื่อยบ่นเรื่องความสัมพันธ์นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็บวกกับผมก็มีประสบการณ์คล้ายๆกันด้วยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแต่งเพลงได้นะอะไรเงี้ยก็เลยแบบจับมาเขียนเป็นเพลงเลยใช่ครับ
นั่งร้องไห้หาเขาเธอมา มาทำอะไรที่ทำให้เธอมีความสุขมากกว่านี้ I caught you เมื่อตอน
เพลงอะครับตอนที่ขึ้นมาก็คือตั้งเออขึ้นมากับคอร์ดในทางคอร์ดที่เป็นแบบยุคเก่าอยู่แล้วก็คือเราเลือกใช้เครื่องดนตรีชนิดเก่าๆอะไรเงี้ยครับให้เป็นธีมประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เนาะแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ้ยในเมื่อดนตรีมันมาทางนี้แล้วภาพก็ควรมาทางเดียวกันด้วยมันจะได้แบบ ถึงขึ้นอย่างฆาตกรอะไรเงี้ยครับก็จริงๆ main idea มันก็มาจากผมทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยกับปรึกษากับพี่ครีมก็เป็นพี่ director ที่ค่ายอะไรเงี้ยครับก็ช่วยกันแล้วก็ให้ภาพมันออกมาอย่างนั้นใช่ ความพิเศษของ อี พี นี้นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือผมแทนให้คนฟังเป็นคำว่าเธอเนาะก็คือคำว่าเธอไม่ในทุกๆคำที่ผมพูดคำว่าเธอก็คือนั่นแหละก็คือหมายถึงคนฟังเท่ากับว่า อี พี เนี้ยความพิเศษคือคนฟังจะได้มีส่วนร่วมกับผมไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นความพิเศษอย่างหนึ่งที่ผมตั้งใจเล่าผ่านมุมมองบุคคลที่สามใช่ครับ อี พี นี้จริงๆไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแต่ว่าแค่บอกว่า timeline timeline มันอาจจะนานนิดนึงเหมือนกับว่าอุปสรรคหนึ่งที่เจอก็คือเป็นเรื่องของเรื่องของการร้องอะไรเงี้ยครับเพราะถ้าเกิดก่อนหน้านี้อัลบั้มก่อนหน้านี้อะไรที่ผมเคยปล่อยออกมาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นฮิปฮอปเนาะมันก็ไม่ได้ใช้ เนื้อเสียงมากขนาดนั้นก็เท่ากับว่าผมก็ใช้ session กับการอัดร้องไปค่อนข้างเยอะพอสมควรอันนั้นก็อาจจะเป็นอะไรที่ยากแต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรยากแล้วครับสบายมากเลย ถ้าเกิดของ อี พี นี้นะครับมันจะมีแน่นอนครับพี่นีโน่อยู่แล้วก็พี่นีโน่ก็ช่วย produce นะครับตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายในระหว่าง process ที่ทำ อี พี อยู่อะไรเงี้ยครับก็มันก็จะผมก็จะชอบเกิดคำถามอะไรนู่นนี่ก็ผมก็ปรึกษาพี่นีโน่ตลอดเลยครับทั้งทั้งระยะเวลาที่กำลังทำ อี พี อยู่เลยพี่นีโน่ก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษามาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเรื่อง part ร้อง part ดนตรี part การแต่ง part อะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าเขาประสบการณ์เยอะ แล้วก็มี featuring ด้วยครับก็คือพี่โมนาพี่โมนาก็คือเป็นพี่ที่ค่ายผมเลยใช่ครับก็พี่โมนาเก่งมากเลยแล้วก็มีสมิวครับสมิว มีมา feat เพลงที่ชื่อว่า To the Bone สมิวก็ทำงานเร็วมากครับจากค่าย เอ็กซ์ โอ Entertainment Degree Champ the Rapper ก็ใช่เก่งมากคนนี้
เธอน่ะไม่ได้นอนและร้องไห้เธอน่ะน่าจะพอ สักที
ก็ อี พี You Are Her นะครับยังไงผมก็อยากให้ทุกคนไปฟังมากๆเลยนะครับเพราะว่า อี พี นี้ผมตั้งใจเขียนมาเป็นมุมมองบุคคลที่สามเพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับเพลงนี้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังไงผมก็ฝาก อี พี You Are Her กับทุกคนด้วยนะครับผม
แล้วอันนี้เรา spoil plan ปีนี้ให้ฟังได้ไหมอะว่าแบบเออมีอะไรให้ติดตามบ้างต่อจากนี้
โอ้ plan ปีนี้ plan ปีนี้จริงๆตอนนี้ที่ปล่อย อี พี You Are Her ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็กำลังทำ demo ของ อี พี ต่อไปก็คือกำลังจะมี อี พี ต่อเร็วๆนี้ใช่ครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าตอนไหน
อืม แล้วแล้วแล้วอันนี้มันจะมีความต่อเนื่องเหมือนเพลงสองเพลงนั้นปะ
รอติดตามดีกว่า
อ่าโอเค
ก็ยังไงนะครับก็ฝากทุกคนติดตามผมได้นะครับที่ปั้นจุด humblep ก็คืออันนี้เป็นชื่อโซเชียลแพลตฟอร์มของผมทุกแพลตฟอร์มเลยใช่ครับส่วน อี พี You Are Her ยังไงก็ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วมี สี่ เพลงนะครับบวก bonus track เป็น ห้า เพลงก็คือปล่อยครบทุกเพลงแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงว่าตอนนี้มิวสิกวิดีโอก็มีปล่อยไปแล้วนะครับสองเพลงก็คือฆาตกรกับรักมัธยมซึ่งอยู่ใน อี พี เช่นกันนะครับตอนนี้สามารถดูได้แล้วที่ช่อง Hype Train นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ก็เขาเป็นฆาตกร ที่ทำให้เธอน่ะไม่ได้นอน และร้องไห้เธอน่ะน่าจะพอ สักทีฉันจะเป็นอัศวินรัตติกาลจัดการเขาให้เธอเอง
เธอน่าจะพอ สักทีฉันจะเป็นอัศวินรัตติกาล จัดการเขาให้เธอ